สาม หักภาษีฟุ่มเฟือย สิบเปอร์เซ็นต์ อยากได้ของฟุ่มเฟือยก็ซื้อได้แต่ต้องจ่ายภาษีให้ตัวเองด้วย เช่นถ้าอยากดื่มกาแฟดีแก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ดื่มได้แต่ดื่มแล้วต้องหัก สิบห้า บาท หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หยอดใส่กระปุกไว้สำหรับก้อมออมด้วย หรือถ้าวันไหนอยากกินข้าวนอกบ้าน มื้อละ หนึ่งพัน บาทก็กินได้แต่ต้องคิดภาษีฟุ่มเฟือย สิบเปอร์เซ็นต์ ผมทำแบบนี้แล้วรู้สึกดีกับตัวเอง เพราะ หนึ่ง ทำให้เกิดสติในการจ่ายเนื่องจากของที่อยากได้จะมีราคาแพงขึ้นเล็กน้อย สอง มีเงินออมเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ใช้จ่าย ในแต่ละเดือนผมสะสมเงินจากวิธีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแบบนี้ได้พอสมควรจากเริ่มต้นเก็บออมได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกก็เริ่มเก็บได้มากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ